ถ้าองค์กรของคุณ มียานพาหนะที่ต้องบริหารจัดการเพื่อใช้เดินทางในธุรกิจ การจองใช้งานแบบเดิมๆ มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก เกิดการขอใช้งานซ้ำซ้อน หรือจัดการให้ไม่ตรงตามความต้องการ เพราะไม่รู้ว่าคนขับหรือยานพาหนะคันไหน พร้อมใช้งานหรือว่างอยู่ BAMS Driver ระบบบริหารจัดการพนักงานขับรถ ที่ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแอปพลิเคชัน ลดขั้นตอนการจองที่ซับซ้อน ไม่ต้องกรอกเอกสาร สามารถเลือกรถให้เหมาะกับความต้องการของผู้ใช้งาน เลือกจุดรับส่งได้ตามต้องการ แสดงรายละเอียดการจองใช้งาน เส้นทาง และระยะทางที่ชัดเจน สามารถตรวจสอบประวัติการจองและการเดินทาง User หรือผู้ที่ต้องการใช้งาน เพียงแจ้งรายละเอียดการขอใช้งาน โดยสามารถจองเพื่อใช้งานเอง จองให้ทีมงานหรือผู้บริหาร แอดมินหรือผู้ดูแลระบบ จะเป็นผู้วางแผนการขอใช้ยานพาหนะได้ทั้งแบบรายบุคคล หรือจัดการอัตโนมัติ ทำให้จัดยานพาหนะได้ตรงตามความต้องการ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง Driver หรือคนขับทำงานได้ง่ายขึ้น รู้รายละเอียดงานล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ลงเวลาเข้าออกงานได้สะดวก ได้รับค่าตอบแทนที่ถูกต้อง และสามารถดูประวัติการเดินทางย้อนหลังได้ หากสนใจ BAMS Driver ติดต่อเราที่ ไลน์ แอท BAMS หรือโทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก